ตำรวจและเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบบริเวณหน่วยป้องกันรักษาป่าที่สน.2 วารินพันนาซึ่งเป็นจุดที่เกิดเหตุกลุ่มคนประมาณ 5-7 คนพร้อมปืนและมีดบุกเข้ามาทำร้ายเจ้าหน้าที่ 3 คนมัดมือมัดเท้าจากนั้นปล้นไม้พะยูงของกลางจำนวน 20 ท่อนมูลค่า 800,000 บาทและปืนลูกซองประจำตัวจำนวน 2 กระบอกหลบหนีไป สอบถามเจ้าหน้าที่ในเหตุการณ์เล่าว่าขณะเกิดเหตุมีเจ้าหน้าที่เข้าเวร 3 คนสลับสับเปลี่ยนกันทุก 4 ชั่วโมงก่อนจะมีกลุ่มผู้ก่อเหตุบุกเข้ามาจับเจ้าหน้าที่มัดและบอกให้หมอบลงกับพื้นที่สำคัญกลุ่มผู้ก่อเหตุรู้ว่ากล้องวงจรปิดอยู่ตรงไหนและมีการรื้อกล้องออกไปทั้งหมดค่ะ
แล้วหายไปเท่าไหร่ประมาณ
19
19ท่อน
ครับ เป็นไม้แปรรูปครับ
แล้วแปรรูปแล้วเอาแปรรูปแล้วพร้อมใช้
แปรรูป ครับ
แล้วขอทำร้ายอะไรเราบ้าง
ของผมถูก มัดมือมัดเท้า
แค่นั้น
ครับแล้วก็หมอบแล้วก็เหยียบที่
อ๋อ แล้วเนี่ยล่ะ
นี่ครับ
ของหนูมัดมือไขว้หลังค่ะคว่ำหน้า
ความหน้าที่สุด
ด้านอธิบดีกรมป่าไม้บอกว่าไม้พะยูงที่ถูกขโมยเป็นของกลางในคดีเมื่อปี 54 ครับมีปริมาตร 1.5 ลูกบาศก์เมตรมูลค่ากว่า 800,000 บาทนะครับแต่ถ้าถูกนำไปขายในตลาดมืดครับจะมีราคาสูงเกือบล้านบาทนะครับที่ผ่านมากำชับให้หน่วยป้องกันรักษาป่าทั่วประเทศเข้มงวดการเก็บรักษาไม้ของกลางครับโดยเฉพาะไม้มีค่านะครับอย่างไม้สักไม้พะยูงซึ่งส่วนใหญ่จะมีพื้นที่ในการเก็บแล้วก็มีเวรยามและกล้องวงจรปิดนะครับแต่มีบางหน่วยครับที่อยู่ห่างไกลแล้วก็สุ่มเสี่ยงหลังเกิดเหตุสั่งให้เพิ่มมาตรการในการป้องกันและเคลื่อนย้ายไม้มีค่าไปเก็บให้มิดชิดนะครับ ส่วนประเด็นที่ถูกตั้งข้อสังเกตว่ามีเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ด้วยหรือไม่อธิบดีกรมป่าไม้บอกว่าตอนนี้ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งนะครับตำรวจได้เรียกทั้งเจ้าหน้าที่ในหน่วยกลุ่มพ่อค้าไม้พะยูงและกลุ่มผู้ต้องสงสัยเข้ามาให้ข้อมูลแล้วครับเบื้องต้นเชื่อว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุน่าจะมีข้อมูลเกี่ยวกับไม้ของกลางนะครับแล้วก็รู้เส้นทางเป็นอย่างดีครับเพราะว่าก่อเหตุรวดเร็วแล้วก็แม่นยำครับ
ก็ให้
อืม
พนักงานสอบสวนเขา เรียกไป สอบหมดนะครับ ทั้งเจ้าหน้าที่เราแล้วก็ผู้ที่สงสัยนะครับ
ค่ะ
ก็คือเจ้าที่เราก็ให้ข้อมูลว่า
อือฮึ
มีสงสัยใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะอืม
ครับก็ได้แจ้งทางพนักงานสอบสวนไปแล้วครับ
ถ้าดู ค่ะ
ทางภาคอีสานเนี่ยก็จะเป็นไม้พะยูงซึ่งเป็นไม้ที่ มีค่าแล้วก็นะครับ
อือฮึ
ตรงนี้ที่มีราคาสูงเราก็เข้มงวดไปหมดเลยครับใครในทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งหมดตอนนี้นะครับ ก็กำชับไปแล้วครับ
อืม อืม
ให้ดูแลรักษาแล้วก็เคลื่อนย้ายไปนำไปเก็บไว้ในที่ปลอดภัยอย่างเงี้ย
อ พลตำรวจตรีสมจิตเหล่ามงคลนิมิตผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดสกลนครสั่งการให้เร่งสอบสวนเจ้าหน้าที่ป่าไม้ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเบื้องต้นทราบแล้วว่าผู้ก่อเหตุเป็นใครอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานออกหมายจับและขยายผลไปยังผู้ร่วมขบวนการนะคะซึ่งอาจจะเป็นกลุ่มพ่อค้าไม้พยูงหรือเจ้าของไม้ของกลางในคดีแต่ยังไม่ตัดประเด็นมีคนรู้เห็นหรือเจ้าหน้าที่รัฐมีส่วนเกี่ยวข้องเพราะก่อนหน้านี้เคยมีการขโมยไม้ของกลางที่หน่วยป้องกันรักษาป่าไม้วาริชภูมิมาแล้วค่ะ สำหรับเหตุการณ์ปล้นไม้ของกลางก่อนหน้านี้เคยเกิดขึ้นเมื่อปี 2566 ตอนนั้นผู้ก่อเหตุ 30 คนปล้นไม้พะยูงของกลางสวนพฤกษศาสตร์ดงมะอี่จังหวัดร้อยเอ็ดกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจับกุมเจ้าหน้าที่ 6 คนเป็นตัวประกันโดยการสอบสวนพบว่าเจ้าหน้าที่มีส่วนรู้เห็นด้วย วันที่ 7 สิงหาคม 2566 ไม้พะยูงของกลางที่ถูกนำมาเก็บไว้ที่เทศบาลตำบลอิตื้อในอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ถูกขโมยไปนะคะก่อนที่การสอบสวนจะพบว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐเกี่ยวข้องกับการลักลอบตัดและขโมยไม้ของกลางด้วยถึง 6 คนค่ะ